สวัสดีค่ะ อยู่กับวุ้นเส้นสายมันคือเก่าพี่น้อง <coughs> ได้ยินเสียงประตูเลื่อน ณ เวลานี้ก็ประมาณ 5 โมงครึ่งแล้วพี่น้อง 5 โมงครึ่ง ลูกชายยังบ่ฮอดบ้าน ปกติ 6 โมง โอ้ ปกติ 4 โมง 15 เพิ่นก็สิฮอดบ้าน แต่มื้อนี้ยังบ่เห็นเลยพี่น้องเอ้ย โทรไปก็บ่รับ ได้ยินเสียงเปิดประตูก็ว่าแต่ลูกมา บัดใดแท้ผัวเลิกงานแล้ว แต่ว่าลูกยังบ่เห็นสนเลย จักสิไปนำหาไส โทรไปก็บ่รับสาย ปกติตั้งแต่เข้า ม.1 มาบ่เคยทะเลถลายเลยนี่ มีมื้อนี้ล่ะ มื้อแรกนี่ ที่เพิ่นกลับบ้านค่ำนี่ บ่ฮู้นี่ สงสัยสิได้ตีเล็กพาออกไปนำหา ผู้ใดเห็นก็บอกเพิ่นมาบ้านแหน่เด้อพี่น้อง เลิกเรียนแล้วบ่ยอมกลับบ้าน จักไปทะเลถลายทางใด แม่ก็คิดนำ จนว่าค่ำแล้วนี่ จนว่าพ่อเลิกงานแล้ว บ่ทันได้เห็นมาบ้าน บ่ได้คิดนำหยังเด้ คิดเพิ่นลูกผู้ชาย วุ้นน่ะบ่คิดนำเพิ่นดอก คิดนำย้านเพิ่นไปขับรถล้มรถหยังเป็นแนวบ่ดี คิดไปทั่ว แต่เขาบ่ฮู้ดอก เฮาเว้าเขาก็ว่าเฮาจ่ม เขาบ่ฮู้ดอกว่าเฮาคิดนำเขา ขี่มาแคนดงบ่เห็นลูกบ่เฒ่า ลูกชายบ่ทันได้มาเลย โทรไปก็บ่รับ จักว่าเป็นจั่งใด หมู่เขามาตั้งแต่ 6 โมงครึ่ง โอ้ 4 โมงครึ่ง จนป่านนี้เจ้าของ 5 โมงครึ่งสิ 6 โมงแล้วบ่เห็นสนเลย หน่วยมาฮอดคือมาไอกันนะบาดนี้
น้ำแข็งบ่ล่ะ
บ่แหล้ว เจ้าของบ่อยู่เขาก็บ่สั่งลงแล้ว สั่งลงไว้ก็ส่ำซื้อมาละลายถิ่ม
เป็นไง
หืม เป็นได สิได้ไปดูหมอหาลูกตัวบัดนี้ โทรไปมันก็บ่รับ
เจ๊
ไปแม่ ไปนำหาลูกแม่ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศยามมื้อแลงพี่น้อง คลิปนี้ถ่ายก็สิโหลด แล้วก็สิลงคลิปเลย เวลาปัจจุบันเลย ตีเล็กก็สองมื้อแล้ว บ่ได้เข้าบ้านนี่กำลังมา ไปสูบน้ำใส่กล้าพี่น้อง บ่ได้อยู่ได้เซาดอก หยังมาเอิ้นมาแม่มาแม่คือเด็กน้อยแท้บัดนี้ ได้หยังคือสิเอิ้นมาแม่มาแม่ ได้หยัง โอ้ คือชำแหละมาดีแท้ มันเป็นหยัง
ก็แบ่ง
เท่าใดนี่
500
โอ้ย ถังคาวแท้บาดนี้ ล้างดีๆ เด้อ
ก็ล้างอยู่แล้ว
แบ่งติล่ะ แบ่งไปให้ยายเฮ็ดกิน
เอาถุงมาแบ่ง ไป
หืม เอาอันนั้นน่ะมา เพิ่นสิบอก นั่นแหม เอาตอไม้แหม มาไว้ฝั่งนี้ แล้วก็เอาเตาค้างเทิงตอไม้ มันสิได้ตำแหน่งพอดี ดินเพิ่นสะพอดีบ่
พอดี
จ้างเขาเจ้าสะดิน นั่น ไว้หั่น ไว้หั่นพอดี ก็เอาวาง นี่แหล้ว จั่งซี้แหล้ว ค่ำมืดเปิดตาบ่มาบ้านสิใช้ เคยแต่ได้ใช้
ไปนี่บ่
เออ บัดนี้ยามเฮ็ดกินแล้ว แล้วก็เอาแนวปกไว้ อย่าให้เตามันตากฝน
ท่านบอก ท่านบอกฮะ
เต้นให้เบิ่งแหน่ มีแฮงเต้นบ่ เซาไข้ไป
บ่
เป็นใดอาการ เว้าสู่เอฟซีฟังเบิ่ง เอฟซีว่าเป็นตาได้กินผัดหมี่บ่
เจ็บคอบักอย่างนี้
นั่นเห็นบ่ เจ้าของเป็นคือเขาเลยติ สองมื้อแรกไข้แม่นบ่ มื้อที่สามสมสิทธิ์แล้วคอระบมบักคักเลยแม่นบ่ นั่นอาการเดียวกัน บัดนี้ระบมอยู่ประมาณอีก 3 มื้อ
เซาไปเจ้าของ
นี่เขาไข้แน่แล้ว แต่มันเหลือแต่คอแหบๆ อยู่ อิหยัง <laughs> ยายหลัด ยายหลัดโทรมาว่ายาที่ส่งมาให้น่ะ ให้กินสองเม็ด หลังอาหารเช้าแลง
บ่ทันได้กินดอก
ยามีแต่ตัวอังกฤษเนาะ โอ้ มีแต่ตัวจีนเนาะ <laughs> ไปหาถุงมาให้เพิ่นใส่เนื้อก่อน ไอ้ก๊อฟ เอ็งไม่เห็นไอ้แน็กบ่ ไอ้แน็กยังไม่เลิกเรียนเลย เอ็งเห็นมันไหม
ไม่เห็นเลย
โอ้
หาสาวแล้ว
สงสัยตามสาวแล้วนี่ เบิ่งพี่น้อง หมู่เขาเลิกเรียนมาเบิดแล้ว ยังแต่ลูกข่อย เว้าแล้วข้อยก็เหลียใจเด้ ลางเทื่อสูนเว้าหยังบ่ได้ มีแต่ปล่อย เซาเว้า เว้าบ่ได้ก็บ่เว้า แม่นบ่พี่น้อง พุ้น ให้มันฮู้เมียพุ้น ยามบ่มีพ่อมีแม่พุ้น เว้าบ่ได้ เขาสิว่าเขาเป็นบ่าว เขาใหญ่แล้วติ จนค่ำปานนี้ ตั้งแต่เรียน ม.1 มานี่กำลังเหลวไหลนี่ล่ะ ปกติบ่เคยมีเลย รถจอดไว้หลายมื้อแล้วบ่ได้สตาร์ท ฮ้างเบิดแล้วล่ะรถ ตอนนี้จักโมงแล้วนี่ 17 นาฬิกา 48 นาที 6 โมง โอ้ 5 โมง 48 แล้ว อยู่โต๊ะกินข้าวนั่นล่ะ ฮ้อนสองมื้อแล้ว แดดฮั่วๆ เลย
ถุงยางเอามาไป
มาแล้ว โอ้ เดี๋ยว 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 อย่าฟ้าว
เป็นหยัง
อย่าฟ้าว ใส่แว่นตานำ
คือใส่แว่นตา
<laughs> จักแหล้ว เห็นขาดแว่นตาบ่ได้เนาะ เหน็บไว้อยู่ซาดนี้แหล้ว จักเหน็บไว้เฮ็ดหยัง ฮะ มันก็ใส่ตั๊วเนาะ <laughs> เหน็บเฮ็ดหยังกัน
ปวกกินไม้อยู่ในถุงนี่
กินตั๊วเนาะ บ่มีแนวกินเนาะ มันบ่เคยเหลวไหลจั่งซี้เด้ตี๋ โทรไปก็บ่รับสาย ประกาศในคลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อ คันหมู่มันเบิ่งคลิปแล้วก็โทรบอกมันให้กลับบ้านแหน่เด้อ FC ที่เป็นหมู่น้องแน็กแหม บอกมันแหน่ว่าปานใดมันสิกลับบ้าน พ่อกับแม่มึงเฮ็ดแนวกินถ่าแล้ว ว่าจั่งซี้ พ่อมึงย่างหมูถ่าแซ่บแซ่บ ว่าจั่งซี้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากไปบอกมันแหน่ บักลูกเทวดา มันบ่ทันได้ฮอดบ้านอยู่ สิ 6 โมงแล้ว พ่อก็สิเฮ็ดแนวกินถ่าลูกติ ย่างหมูถ่าแซ่บๆ มาฮอดหาให้กินพร้อมตั๊ว จั่งแม่นมันคูน จั่งแม่นมันค้ำมันคูนซะ คันเฮาเว้าหลายเขาก็ว่าเฮาจ่ม บ่จ่มจั่งใด จนสิ 6 โมงแล้วบ่ทันได้เห็นส้นมันอยู่ โอเคพี่น้อง สิให้ตี๋เล็กย่างหมูถ่า ข้อยสิไปนำหาลูกก่อน ไว้พ้อกันคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ